อ๋อไม่ไม่ค่อยออกนะครับ จี จีเพิ่มไมค์ให้พ่อหน่อยเวลานับเย
ขายต่อเดี๋ยวขายให้
เพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องนานแล้วครับผม ขอบคุณมาลัยนะครับทุกท่านที่มอบให้ครับ
ต้องอย่างนี้ปรบมือตามจังหวะ
ผมรับมาลัยจากใจ เอฟ ซี ร้องเพลงนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งที่ไกลๆบางพวงมาจากแดนไกล น้ำใจหลั่งไหล ซึ้งในหัวใจไม่
คุณแม่ทางเบรกเบรก
มี ก้มรับมาลัยจากใจ
นี่เป็นไง
ทุกคน ผมสุขใจล้น หน้ามนต์คนที่แสนดี มีรักมอบให้ มาลัยน้ำใจลาชี พร้อมพอผมชื่นฤดีโปรดปราณี คนนี้เรื่อยไป น้ำใจไม่มีวันจาง คอยยืนเคียงข้าง บางครั้งปัญหามากมาย คอยเติมพลัง ให้สู้ดังใจมั่นหมายส่งไม้ห้อยพวงมาลัยคือความหมายใจศรัทธา รับมาลัยจากใจทุกท่าน ขอคำมั่นพร้อมให้สัญญา จะคอยเอ็นดู อยู่เคียงเมตตา แม่แม่ที่มีเมตตาอยากบอกว่าผมรักทุกคน ขอบคุณครับ แม่แม่แม่สั่งแม่สั่งพ่อก็สั่ง ขอบคุณครับผม น้ำ ใจไม่มีวันจางคอยยืนเคียงข้างบางครั้งปัญหามากมาย คอยเติมพลัง ให้สู้ดังใจมั่นหมายส่งมาด้วยพวงมาลัยสื่อความหมายให้ใจศรัทธา ผมรับมาลัยจากใจทุกท่าน ขอคำท่านพร้อมด้วยสัญญา ขอยืนอยู่ คู่เคียงพี่ป้านะ แม่แม่ที่มีเมตตา อยากบอกว่าผมรักทุกคน จะขอยืนอยู่ คู่เคียงพี่ป้านะ แม่แม่ที่มีเมตตา อยากบอกว่า ผมรักทุกคน
รักทุกคนครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ ที่ทุกท่านเมตตาครับครอบครัวจำปาสิงห์ ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
อันนี้ชื่อเพลงอะไรนะพ่อ
เพลงนี้เป็นเพลงชื่อว่าขอบคุณมาลัยครับ
ขอบคุณมาลัย
แต่งเอาไว้ได้สักพักใหญ่ละตั้งแต่วันเกิดน้อง
ผมชอบท่อนหลังมากท่อนก่อนจะจบอ่ะ ชอบมากครับ อยากบอกเธอว่า ใหญ่ช็อตจังเลย เพราะไม่ใช่อย่าไปบอก
วันนี้ก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวมาสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าอ่านึกว่าไม่ได้ร้องครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ครับ
ทีหลังอ่ะพ่อต้องเตรียมตัวนะ
ขอบคุณครับ
ต้องเตรียมตัวแล้วว่าตอนนี้แฟนคลับของไรอัน ส่วนหนึ่งต้องเป็นแฟนคลับพ่อด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วแม่อังครับสองเด้ง ไม่เตรียมตัวก็ร้องเพราะ นั่น แม่อังเขาการันตีมาแล้วขอบคุณพ่อนะครับขอบคุณมากๆปรบมือให้กับพ่อด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
แหม นี่คือครอบครัวที่เป็นศิลปินแบบเต็มตัว และเต็มครอบครัวครับ
ขอบคุณนะครับ
หอมเลย แต่ อย่าเพิ่งดีใจไป แม่ครับ ผมอยู่ข้างหลังผมเห็น เขาแกล้ง เขาหอมเราไม่โดนเลยเมื่อกี้ ถ้าแน่จริงพ่อต่ายแม่อังยืนขึ้นได้ไหมครับ อ๋อ อ๋อโน่น โยนไปให้น้าปางกับพี่ฝนนู่น ครับผม
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ